สวัสดีค่ะทุกคนนุ้งญ่ามาแชร์นะคะ ก็วันนี้จะมาแชร์เรื่อง Instinct versus Positive Thinking นะคะ ก็คือสัญชาตญาณและ เขาเรียกว่าอะไรอะ การคิดแบบแง่บวกเนาะ ก็คือบางทีอะ อันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันเนาะ บางทีเราไปเจอใครบางคน ซึ่ง เหมือนกับครั้งแรกที่เจอแวบแรกที่เจออะไรเงี้ย มันคือเหมือนมีอะไรบางอย่างข้างในเราบอกมาว่าคนนี้ต้องระวังนะ คนนี้โอเคนะ คนนี้แบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม มันจะมีเสียงเล็กๆข้างในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย บอกมา ว่ากับคนนี้ควรจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะเมื่อก่อนเนี่ย เรามักจะไม่ฟัง ก็คือไม่ฟังเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะเป็นแบบ positive thinking เขาดีแบบนั้น เขาดีแบบนี้ คือชมทุกคน <laughs> รอบตัว ว่าเอ้ยคนนั้นดีอย่างนั้น คนนั้นดีอย่างนี้นึกออกปะ แต่ในการที่ชมเขาไปอ่ะ มันเหมือนมีเสียงเล็กๆข้างในที่แบบว่า เอ้ย ระวังตรงนั้นนะ เอ้ย ระวังตรงนี้นะ เอ้ย แบบ เหมือนกับ คือมันจะมีความเอ๊ะอะนึกออกไหม มันจะมีเสียงเล็กๆที่แบบว่ามันไม่ completely 100% แบบ ดีไปหมดเลย อะไรเงี้ย มันจะมีเสียงเล็กๆบอกออกมาอะไรเงี้ย อันนี้เฉพาะบางคนนะ ซึ่ง เราก็ แบบ คือส่วนใหญ่เราจะ ignore เสียงแรก เสียงเล็กๆนี้ ignore ไม่เอา ไม่ฟัง ฉันแบบ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาดีแบบนี้จะตาย เฮ้ย เห็นไหม เนี่ยเขาแบบ เขาทำแบบนี้ดีจะตาย อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม เราก็จะเป็นประเภทที่แบบว่าเหมือน convince ตัวเองอะว่า เฮ้ย เขาดีนะ เขาดีนะ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ แล้วพอมัน convince ตัวเองอย่างนั้นเรื่อยๆอะ ปุ๊บ เสียงเล็กๆนะ มันไม่ไปไหนนะ มันยังอยู่ตรงนั้น แล้วมันจะรอวันที่เราไปเจอเหตุการณ์ใหญ่ๆ กับคนคนหนึ่ง หรือกับคนกลุ่มหนึ่ง หรือกับอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ว่าแบบ เหมือนกับ สิ่งที่ฉันพูด คือ ถูกต้อง คือฉันเตือนเธอแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งของเราอะส่วนใหญ่แล้วอะเสียงเล็กๆอันเนี้ย มันก็จะแบบว่าคอยเตือนไปเรื่อยๆเรื่อยๆรอจนถึงวันที่เราแบบว่าเจอเหตุการณ์ใหญ่จริงๆ แล้วเวลาเราเป็นคนที่เจอเหตุการณ์ใหญ่จริงๆอะ เราจะต้องแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนการสะสมอะ นึกออกไหม สะสมมาสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ย กับความรู้สึกแบบนี้ แล้วก็ถึงเวลาที่จะต้อง ดีท็อกซ์จิตใจ ซึ่ง ดีท็อกซ์จิตใจของเราก็คือการที่แบบว่าร้องไห้ ร้องไห้ออกมา ร้องไห้ออกมา คือ ไม่ได้ร้องเพื่อจม ไม่ได้ร้องเพื่อต่อว่าใครสักคน แต่เป็นการร้องเพื่อแบบ เหมือนดึงความรู้สึกที่มันเก็บไว้ข้างในออกมาให้ได้มากที่สุด เพราะเราเป็นคนที่แบบสมมติเราเจอเหตุการณ์อะไรปึ้งเนี่ย เราจะไม่ react ทันที เราจะแบบโอเค logic ต้องจัดการอะไรต้องอะไรยังไงปุ๊บ พอเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้วปุ๊บ เราถึงค่อยมารู้อีกทีว่า เออจริงๆเราเครียดนะอะไรอย่างเงี้ย เราจะมารู้ว่า เออเครียดกับเหตุการณ์เนี้ยมากๆเลยอะ จากการร้องไห้ จากการดีท็อกซ์จิตใจตัวเอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อือฮะ ซึ่ง พอเราเป็นคนแบบนั้นอะนึกออกปะ บางครั้งเราก็ เรียกว่าไง เหมือนเสียใจกับ เหตุการณ์หนึ่งหรือกับคนคนหนึ่งไปเยอะแล้วอะไรเงี้ยนึกออกปะจนสุดท้ายแล้วว่าเวลาเรามาดีท็อกซ์จิตใจตัวเองจริงๆอะมันถึงค่อย get ว่าแบบ เฮ้ยจริงๆแล้วคือคนข้างในเตือนเรามาตั้งแต่แรกแล้วนะตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วนะตั้งแต่แบบมีเหตุการณ์เอ๊ะบางอย่างตั้งแต่แรกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนคนข้างในแบบฉันเตือนเธอแล้วฉันเตือนเธอหลายรอบแล้วเธอไม่ฟังฉันเองก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็เตือนไปก็เรื่อยๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบจนกว่าเธอจะไปเจอเหตุการณ์ที่มันใหญ่ปึ้ง แล้วเห็นเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าบางครั้งอะ ทุกคนเหมือนกับว่า คือเขาเรียกว่าอะไรอะสมัยเนี้ยมันจะมีการแบบ convince ว่าเฮ้ย you ต้อง positive นะ you ต้อง think positive นู่นนั่นนี่ positive อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอะคือเราอะเป็นคน positive ได้แต่เราก็ต้องฟังเสียงข้างในตัวเราเองด้วยเพราะว่าเขารู้ดีที่สุดว่าแบบ ว่าเฮ้ยเรากำลังจะเจอกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ ซึ่งเราอะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าไง เหมือนเสียงเล็กๆข้างในเนี่ย บางคนเรียกจิตใต้สำนึกบางคนเรียก inner beings บางคนเรียกsense อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็ทำให้เราอคติกับใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะดีจริงๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ดังนั้นแต่ว่าถ้าเราจะไม่ฟังเลยมันก็จะเหมือนเราที่แบบว่าต้องไปเจอเหตุการณ์ที่แบบ oh my god แล้วแบบ นึกออกไหม break down break down ร้องไห้แล้วเพิ่งมาเก็ตว่าอ๋อเออว่ะคนข้างในเคยเตือนเราแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่ามันควรจะมีความ balance กันระหว่างแบบการเชื่อ sense ตัวเองการเชื่อเสียงเล็กๆข้างในเราแล้วก็การคิดแบบมุมมองบวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะมาแชร์เนาะแล้วก็ แบบบางทีอ่ะการใช้เขาเรียกว่าอะไรการคิดแบบ positive อ่ะมันคือการคิดจากจิตสำนึกนึกออกไหมจิตสำนึกที่แบบเอ้ยคนคิดบวกสิเอ้ยมองมุมบวกสิอะไรอย่างเงี้ยแต่ instinct เราหรือ inner beings เราหรือแบบ sense ของเราอะจริงๆแล้วมันมาจากอะไรที่แบบ เราบอกไม่ถูกอะว่า เขาเรียกว่าอะไรมันคือความรู้สึกที่พุ่งขึ้นมาแล้วแบบอย่างแรงกล้าอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมัน เขารู้ดีที่สุดอะเหมือนคนข้างในรู้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้นะแต่ว่า แค่รู้สึกว่า บางครั้งอะฟังเสียงข้างในตัวเองหน่อยก็ได้ แบบถ้าเขาเหมือนกับว่ามีเขาเรียกว่าอะไร red flag เนาะว่าเฮ้ยระวังคนนี้หน่อยนะอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบ เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรเฝ้าดู ไปก่อนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยให้ใจ 100% หรือแบบว่า อะไรขนาดนั้นแบบทุ่มเทอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีอะเราไปทุ่มเทให้กับผิดคนอะนึกออกไหม <laughs> แล้วมันทำให้แบบว่าอ้าว กูทำอะไรอยู่เนี่ยอะไรเงี้ยคือบางทีเสียใจโดยใช่เหตุบางทีแบบเหมือนกับโดนเอาเปรียบแล้วแบบว่า เรียกว่าไงอะ เหมือนโดนเอาเปรียบตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยคนนี้อาจจะเป็นคนที่เอาเปรียบคนนะแต่ก็ไม่ฟังตัวเองก็ยังแบบว่า convince ว่าเฮ้ยเขาดีแบบนั้นเขาดีแบบนี้อะไรเงี้ยแบบคือมีเหตุผลล้านอย่างกับตัวเองที่จะไม่เชื่อตัวเองนึกออกไหมดังนั้นอ่ะมันคือการ trust และไว้วางใจตัวเองมากๆอ่ะว่าแบบเฮ้ยเขาเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราอยู่แล้วดังนั้นแบบฟังเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย จิตสำนึกอะที่แบบว่าต้องคิด positive อะบางที ไม่ต้องไปเชื่อขนาดนั้นก็ได้เพราะบางทีมันอาจจะกำลัง convince เราเหมือนแบบบางทีเราต้องพยายามดูเป็นคนดีในสายตาตัวเองนึกออกปะแบบเฮ้ยฉันจะไม่ judge ใครฉันจะไม่ด่าใครฉันจะไม่ว่าใครฉันจะไม่ตัดสินใครอะไรอย่างเงี้ย ยูแค่อยากดูดีกับตัวเองอะแต่บางทีมันไม่ได้ดีกับยูในระยะยาวเพราะคนคนนั้นเขาอาจจะกำลังเอาเปรียบยูอยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วยูแค่มองไม่เห็นเพราะยูใส่แว่นตาไปแล้วนึกออกไหมยูมีแว่นกรองแสงแล้วว่าคนคนนี้คือคนดีดังนั้นยูจะต้องมองเขาให้ดีแม้ว่าเขาจะเอาเปรียบยูแค่ไหนก็ตามซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ดีกับตัวคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแบบฟังเสียงข้างในตัวเราหน่อยฟังเซนส์ตัวเองหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบ ไปตัดสินเขาเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ไม่โอเคก็คืออาจจะแบบมี caution เล็กๆว่าข้างในเราอะเขารู้สึกยังไงกับคนคนนี้ แบบเขารู้สึกชื่นชมแบบ 100% ไหมหรือเขารู้สึกเอะบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดูท่าทีคนนี้ไปเรื่อยๆอันไหนที่มันดีกับเราก็ทำแต่อันไหนที่มันไม่ดีกับเราแล้วเราไม่รู้สึกว่า อยากทำหรืออยากแบบไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปอะไรกับคนคนนี้จริงๆก็เอาตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยคือเลือกตัวเองก่อน trust ตัวเองแบบ 100% เลือกตัวเองแบบ 100% อะไรอย่างเงี้ยเราทุกสุดท้ายอะทุกอย่างที่ดีมันจะกลับมาที่เราหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราอยากแชร์เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับ ใช้เหตุผลในการ convince ตัวเองให้รู้สึกดีกับใครบางคนแบบ บ่อยมากอะในสมัยก่อนคือตลอดเวลา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันจะเจอเหตุการณ์ใหญ่ๆที่แบบเฮ้ยเขาเป็นแบบนี้ว่ะเฮ้ยเขาเป็นแบบนี้ว่ะแล้วแบบคนข้างในเราแบบฉันบอกเธอแล้วฉันเตือนเธอแล้วตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มัน ถ้าเราฟังตัวเองตั้งแต่ทีแรกก็ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากที่จะมาแชร์นะคะ ก็วันนี้ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์กันนะ แล้วก็ลอง ฝึกฟังเสียงตัวเองดูว่าเฮ้ยเวลาเราเจอเหตุการณ์นี้ ปึ้งแรกเนี่ย ข้างในรู้สึกยังไง แล้วลอง trust เขาดู แล้วก็คือไม่ต้องไปตบตีอะไรกับใคร แต่ว่า ก็เอาตัวเองออกจาก situation นั้นดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันจะไปต่อยังไง โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย